สวัสดีครับ พบกับ MG Car Care Clinic อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามานำเสนอเกี่ยวกับ เวลาที่รถ มีอุบัติเหตุหรือเราจมไปอยู่ในน้ำนะครับ ในระดับน้ำที่ สูงพอสมควรนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรา ใช้วิธีการ เปิดกระจกออกไปนะครับ แต่ทีนี้สถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือ ถ้าเรา ไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับรถลงในน้ำก็ให้เราตั้งสติก่อนนะครับ จากนั้น ลองเปิดกระจกดูนะครับ ถ้าเปิดไม่ได้นะครับ ก็ลองเปิดตัวสลูปดู นะครับ ถ้าสลูปเปิดได้นะครับ เราก็ มุดออกไปด้านบนนะครับ ข้อดีของการที่มีสลูปคือเราสามารถหนีออกไปด้านบนได้นะครับ เพราะว่าระดับน้ำยังไม่ถึงสวิตช์นะครับแล้วตัวสลูปยังทำงานได้อยู่ครับรถยนต์ MG ของเรา เกือบทุกรุ่นเลยมีตัวซันรูฟแต่แล้วเราก็ มุดตัวออกไปด้านนอกนะครับ แล้วก็ไปอยู่บนหลังคาเป็นที่สูงก็ปลอดภัยระดับน้ำพอสมควร ก่อนที่เราจะ ออกมานะครับ เราควรจะทำการทำตัวเองให้เป็นอิสระก่อนนะครับอย่างเช่นสาย belt มันล็อกอยู่แล้วก็ปลด belt ออกก่อน แต่บางครั้งอาจจะเป็นไปได้ว่า belt มันติดขัดนะครับเราไม่สามารถที่จะถอด belt ออกได้นะครับ หรืออาจจะมีอะไรไปติดขัดอยู่นะครับ ก็ผมก็แนะนำว่าควรจะมีตัวนี้นะครับ ตัวช่วยเหลือในการตัด belt แล้วก็ตัวเคาะกระจกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สมมติตอนนี้ผมไม่สามารถดึง belt ออกนะครับปลดไม่ได้ครับ เรามีตัวมีดตัดนะครับ ใช้ ด้ามมีดนะครับทิ่มเข้าไปตรง belt ดึงให้ตึงนะครับ แล้วก็ตัด หลุดแล้วนะครับ ตอนนี้เรา สามารถที่จะออก จากรถได้เนี่ยออกจากสลูป นะครับ แต่ถ้า สลูปเปิดไม่ได้เราออกไม่ได้เลยนะครับ ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ที่จะใช้สำหรับ เคาะกระจกให้แตกนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ง่ายมากนะครับ โดยวิธีการเขาจะมีตัวเดือยอยู่นะครับ เราจับปลายมันนะครับ แล้วก็กดไปที่กระจก วางชนกับกระจกนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปนะครับ กระจกก็จะแตก เดี๋ยวเราไปลอง กดดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดดูว่ามันจะแตกจริงไหม แล้วมันจะ สามารถ ช่วยเราให้พ้นจาก ตอนรถน้ำท่วมได้ไหม ออกจากรถได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่เรามาดูอุปกรณ์ตัวตัดกับตัวเคาะกระจกใกล้ๆนะครับ มันจะมีปลอกอยู่2ด้านนะครับ ด้านหนึ่งก็เป็นตัวตัด belt นะครับ ลักษณะเป็นตัวใบมีด แล้วก็เขาจะมีตัวป้องกันไว้นะครับ ไม่ให้มันบาดมือเราครับ ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ แต่แล้วก็ วิธีการก็คือเมื่อ belt มันตึงอยู่ใช่ไหมครับ มันรั้งเราอยู่เราก็จับด้านบนนะครับ เพื่อไม่ให้มีดบาดมือ แล้วก็ตัวนี้ วางใกล้ๆกับขอบแล้วก็ดันนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเก็บนะครับทวนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลักษณะจะเป็นตัว กระแทกเข้ามา แต่ว่าตัวเข็มที่กระแทกอยู่ด้านในนะครับนั้นเวลาเรากดเนี่ยเข็มก็จะถูกแรงสปริงดันออกมา ตอนนี้มันจะไม่มีนะครับ เราก็แค่เอาตัวนี้ทาบเข้าไปกับตัวกระจกนะครับ ที่เราจะกดนะครับ แล้วเราก็กดด้ามเข้าไปเฉยๆไม่ต้องเคาะนะครับ ไม่ต้องกระแทกนะครับ แค่วางให้ชนกระจกแล้วก็กดเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะลองกันดูครับครับจากนั้นเราก็กดลงไปนะครับ กระจกก็จะแตกแล้วตอนนั้นเราก็เอามือดันหรือ ใช้พัสดุที่มันไม่บาดมือนะครับ ดันออกมาครับ ก็ถือว่า เป็นการเคาะกระจกง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปใช้มือทุบหรือใช้อุปกรณ์อื่น และมันรวดเร็วด้วยนะครับ ก็เป็นการสาธิตการเคาะกระจกด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วเมื่อรถออกไปแล้ว มีน้ำเข้าอะไรก็ตาม แล้วก็เราก็ค่อยๆเอาตัวออกมานะครับ หลังจากที่กระจกมันแตกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้มีติดรถไว้ก็ดีนะครับ ราคาไม่แพงมาก มันสามารถช่วยเราในยามฉุกเฉินได้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม MG Car Care Clinic ของเรานะครับ ก็เราจะทำคลิป ใหม่ๆออกมานะครับ ให้เพื่อเป็นความรู้ในการใช้รถยนต์ของเรานะครับ ก็ขอบคุณครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ